สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Microsoft Word ครับ และเทคนิคที่จะมานำเสนอในวันนี้ครับ เป็นเทคนิคในการที่เราจะสั่งให้ Microsoft Word เนี่ยอ่านค่าตัวเลขนะครับ เป็นภาษาไทยให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากเลยในการที่เรานะครับทำบิลหรือทำใบเสร็จต่างๆ ซึ่งจะต้องมีการใส่ ค่าเงินนะครับเป็นภาษาไทย วิธีการครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ พิมพ์ตามด้านบนเลยนะครับ เป็นตัวเลขก่อน 1489635 นะครับ จะพิมพ์ลูกน้ำเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ หรือไม่พิมพ์ก็ได้ใส่หน่วยบาทให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับผมจะใช้สูตรนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นสูตรเนี่ยเราจะทำในตารางนะครับ ให้เราแทรก ตาราง1คูณ1พอนะครับ ช่องเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะซ่อนอันนี้เพื่อความสวยงามนะครับ ได้ตารางมาแล้วนะครับ ให้ท่านไปที่เมนูเค้าโครงนะครับ ท้ายสุดเลย เลือกสูตร พิมพ์เท่ากับนะครับ หรือถ้ามัน default มาให้แล้วก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ ก็คือตัวเลขของ ราคาที่เราต้องการให้มันเนี่ยแปลงเป็นตัวอักษรนะครับ 1489635 นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย backslash นะครับ เครื่องหมาย backslash จะอยู่เหนือปุ่ม enter บนคีย์บอร์ดนะครับ หรืออยู่ตำแหน่งเดียวกับขอขวดนะครับ ตามด้วยดอกจัน แล้วพิมพ์คำว่าบาทเทคนะครับ PASTTEXT แบบนี้นะครับ กดโอเคได้เลย 1,489,635 บาทถ้วนนะครับตรงเลย ทีนี้ครับผมจะทำให้มันขึ้นไปชิดกันนะครับ แล้วก็เอาเส้นขอบออกนะครับ จะได้ดูสวยงามเรียบร้อย กลับมาที่หน้าแรกครับ ที่เส้นขอบตาราง เลือกไม่มีเส้นขอบนะครับ คลิกที่บรรทัดมูลค่ารวมนะครับ จากนั้นมาที่ระยะห่าง นำระยะห่างหลังย่อหน้าออกนะครับ อาจจะขยับมาให้ชิดกันหน่อยก็ได้ นะครับ ให้เริ่มต้นเท่ากันนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะฮะในการ อ่านค่านะครับ เงินเป็นตัวอักษรนะครับ โดยใช้สูตรบน Microsoft Word ครับผม